ชาวตุลค่ะดวงความรักประจำวันที่ 14 มีนาคมนะคะ คุณได้ไพ่เด็กถือดาบนะ ส่วนเขาเป็น Emperor นะคะ แต่ขึ้นมากับหัวนะ วันนี้คุณตุลเองนะคะ มีความคิดริเริ่มใหม่ ๆ นะคะอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์โดยตรงก็ได้ หรืออาจจะเกี่ยวเนื่องกับชีวิตส่วนตัวของคุณนะคะ ที่ว่าเวลาที่คุณเปลี่ยนแปลงความคิดตรงนี้ หรือว่ามีความคิดอะไรใหม่ๆ ตรงนี้มันอาจจะกระทบต่อความสัมพันธ์ของคุณนะคะ แต่ตัวเขาเนี่ยอาจจะยังมองโลกในแง่ไม่ดีเท่าคุณนะ Emperor ยังกลับหัวอยู่นะคะ เขาอาจจะยังรู้สึกไม่มั่นใจค่ะในความคิดของคุณหรือว่าในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ พลังงานมันยัง contrast กันอยู่อะคือคุณมีความหวังแต่เขาเนี่ยยังเฉยๆอยู่นะคะ อย่างไรก็ตามนะวันนี้นะคะจักรวาลให้พลังงาน Love Yourself First ขึ้นมาก็คือว่าเราจะคิดอะไรก็ตามอยากให้เราคำนึงถึงประโยชน์ส่วนตัวของเราด้วยนะคะ หรือว่าคิดถึงความสุขของเราด้วยนะถ้าแฟนไม่เห็นด้วย แต่ถ้าเกิดเราคิดว่ามันดีก็ตัดสินใจไปตามนั้นนะคะ คือต้องเผื่อใจไว้ให้ตัวเองบ้าง อย่าไปตัดสินใจอะไรตามใจแฟนอย่างเดียวนะคะ ตรงนี้ก็ฝากเอาไว้ แล้วก็มี meditation bring answer ด้วยก็คือ สติค่ะ จะทำให้คุณสามารถแก้ไขได้ทุกปัญหาทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ